สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอันในช่อง YouTube Idea สร้างสื่อด้วยมือถือ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูอันจะพาเพื่อนๆทำ animation คนเดินอยู่บนท้องถนน ซึ่งสามารถทำได้ในโทรศัพท์มือถือด้วยแอป kinemaster เป็นแอปฟรีที่เพื่อนๆ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำครูอันฝากกดติดตามช่อง YouTube Idea สร้างสื่อด้วยมือถือ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอันในการทำคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำ animation คนเดินบนท้องถนนพร้อมกันกับครูอันในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ
Wow.
คลิกเข้าแอป kinemaster ค่ะ จากนั้นไปคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ ไปเลือกขนาดของกรอบเป็น สิบหกต่อเก้า เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างของแอป kinemaster ให้คลิกไปที่ Media ค่ะ ไปด้านล่างนะคะ เลือกรูปภาพ เสร็จแล้วไปคลิกนะคะ ด้านบนที่คำว่ารูปภาพ แล้วไปเลือกสีของกรอบนะคะ ครูอันขอเลือกเป็นสีขาว เมื่อได้สีของกรอบเข้ามาเสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ไปคลิกที่ layer ของกรอบหรือพื้นหลังนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีสีเหลืองเกิดขึ้นให้เราคลิกลาก layer พื้นหลังนั้นให้มีความยาวขึ้นค่ะ จากนั้นย้อนกลับมาที่จุดตั้งต้นนะคะให้ไปคลิกที่ layer ค่ะ ไปที่ Media ไปที่ด้านล่างคลิกคำว่ารูปภาพ เสร็จแล้วคลิกคำว่าทั้งหมดค่ะ ไปเลือกรูปภาพเข้ามานะคะ รูปแรกเป็นเลือกเป็นรูปถนนนะคะ ที่ได้มีการดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อได้รูปถนนเข้ามาเสร็จแล้วก็คลิกนะคะ ลาก layer ของรูปถนนนั้น ให้มีความยาวขึ้นเท่ากับพื้นหลังนะคะ จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่จุดตั้งต้น ตอนนี้เรายังคลิกอยู่ที่ layer รูปถนนนะคะ ให้เราไปที่แถบเครื่องมือทางด้านขวามือคลิกคำว่า crop ค่ะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนปรับ crop นะคะ ขอบให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เพื่อว่าเราจะได้ทำงานด้วยความสะดวกนะคะ ยุ่งยากนิดหนึ่ง crop นะคะ แล้วก็ปรับกรอบให้มีขนาด เล็กลง แล้วก็ปรับกรอบเข้ามานะคะ คลิกถูกค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่ layer crop แล้วขยาย รูปถนนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จนสุดขอบเฟรมนะคะ ให้เต็มให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ layer ค่ะ ไปที่คำว่า Media นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่คำว่ารูปภาพ แล้วก็เลือกทั้งหมดค่ะ จากนั้นไปคลิกเลือกรูปหญ้านะคะ ที่ได้มีการ ดาวน์โหลดเอาไว้เข้ามา ไปลาก layer นะคะ รูปหญ้าให้มีความยาวขึ้น จากนั้นนะคะ คลิกไปเรายังอยู่ที่ layer รูปหญ้านะคะ สังเกตสีเหลือง ไปที่เครื่องมือทางด้านซ้ายมือจุดสามจุดค่ะ คลิกคำว่าคัดลอก จะเกิด layer รูปหญ้าขึ้นมา คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วเราจิ้มไปที่รูปหญ้าที่อยู่ในกรอบด้านบนนะคะ แล้วก็ลากออกมาวางต่อกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งอันค่ะ ก็ไปที่จุดสามจุด คลิกคัดลอก แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มลงไปใน layer ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มไปในจอลากมาวางต่อกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปคลิกที่ layer ถนนขยับนะคะ รูป layer ถนนให้มีให้ให้อ่าให้ลงมา อยู่ใกล้กับ ขอบหญ้านั่นเองนะคะ จากนั้นไปที่ layer ค่ะ ไปที่ media ไปที่รูปภาพ เสร็จแล้วไปที่ทั้งหมด ไปคลิกรูปบ้านเข้ามาค่ะ ซึ่งรูปบ้านตรงนี้ได้ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อได้รูปบ้านเข้ามาถ้ามีขนาดใหญ่เกินก็เดี๋ยวย่อให้มีขนาด เล็กลงนะคะ แล้วก็ลาก ลากมาวาง ขอบถนนนะคะ นั้นนะคะก็คลิก layer รูปบ้านลากให้มีความยาวขึ้นค่ะ ย้อนกลับมาที่จุดตั้งต้นนะคะ ไปที่ layer ไปที่ media ไปที่รูปภาพ ไปที่ทั้งหมด เสร็จแล้วไปนำรูปต้นไม้เข้ามาค่ะ ก็ย่อให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ก็ปรับลากไปวางอยู่ข้างๆต้นบ้านนะคะ แล้วก็มาลาก layer นะคะ ของต้นไม้นั้นให้มีขนาดยาวขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ layer ค่ะ ไปที่ media ไปที่รูปภาพ แล้วก็ไปที่ทั้งหมด ไปนำรูปภาพหลังที่สองเข้ามาค่ะ ถ้ามีขนาดใหญ่เกินเราก็ปรับให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จากนั้นก็ ลากปรับวางค่ะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ layer รูปบ้านลากให้มีความยาวเท่ากับ layer อื่นๆนะคะ กลับมาที่จุดตั้งต้นไปที่ layer ไปที่ media ไปที่รูปภาพไปที่ทั้งหมด ไปนำรูปต้นไม้เข้ามาค่ะ ต้นไม้ที่ได้มีการดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว แล้วก็ตัดพื้นหลังเอาไว้แล้วนะคะ คลิก layer ต้นไม้ค่ะ แล้วก็เอาออกมาวางไว้ข้างๆบ้าน ถ้ามีขนาดใหญ่เราก็จะย่อให้มีขนาดเล็กลงนะคะ อยู่ที่การปรับตำแหน่งของเราได้เลยค่ะ เราจะจัดวางอย่างไรนะคะ แล้วก็คลิกลาก layer ให้มีความยาวขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ layer ค่ะ ไปที่ media ไปที่รูปภาพ จากนั้นไปที่ทั้งหมดค่ะ ไปเลือกรูปภาพรถเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นรถ เป็นรูปแรกนะคะ จะเป็นรูปรถโรงเรียนค่ะ เสร็จแล้วก็ย่อให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ก็ลากไปไว้มุมทางด้านขวามือค่ะ ซึ่งเราจะให้รถวิ่งอยู่แถวๆช่วงกลางถนนนะคะ เดี๋ยวเราไปคลิกลาก layer รูปรถ โรงเรียนนะคะ ให้มีความยาว เท่ากับ layer อื่นนะคะ เราจะทำให้รถเคลื่อนนะคะ โดยให้เราคลิกเข้าไปที่ layer รูปรถโรงเรียน เสร็จแล้วไปที่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีรูปเครื่องมือกุญแจคลิกค่ะ สังเกตว่าจะเกิดแถบเครื่องมือภาพเคลื่อนไหวทางขวาขึ้น เรายังกดอะไรไม่ได้นะคะ ให้เราขยับเลื่อนเฟรมให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นเข้ามาอยู่ในเฟรมรูปรถยนต์นิดนึงค่ะ ตอนนี้เราสามารถกดเครื่องหมายได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นก็ให้เราขยับเฟรมนะคะเลือกลากขยับเฟรมให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นมาอยู่จนเกือบสุด ภาพรูปรถโรงเรียนนะคะ แล้วเราก็ใช้มือของเราค่ะ จิ้มไปที่รูปรถที่อยู่ในจอแล้วก็ก็ลาก อีกรอบนะคะ เราก็ไปลากรถที่อยู่ในจอนั้นให้วิ่ง ออกมานะคะ แล้วก็หายเข้าไปในจอฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราหายเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะได้รูปรถวิ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่ารถของเรานั้นก็วิ่งออกมาจากกรอบที่อยู่ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะคะ แล้วก็จะวิ่งตามถนนไป นะคะ หายไปทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอทำภาพต่อไปเลยนะคะ ไปคลิกที่ layer ค่ะ ไปที่ Media ไปที่รูปภาพ เสร็จแล้วไปที่ทั้งหมดค่ะ ไปนำรูปรถตัวที่สองนะคะ เราจะให้รถวิ่งสวนกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปขอเลือกรถเป็นภาพรถ อืม รูปรถดิฉัน เลือกเราไปเลือกรูปรถนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะให้รถวิ่งคนละฝั่งนะคะ ตรงนี้สังเกตเห็นว่ารถจะหันหน้าไปทางเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้รถหันกลับคลิกกลับหลังหันนะคะ ก็คลิกไปที่ layer รูปรถเสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าโหมดหมุนค่ะ แล้วก็ไปคลิกตรงคลิกกลับนะคะ รูปรถเราก็จะ เปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะ จากนั้นก็ลากรถไปไว้ทางด้านจอ ให้หายเข้าไปในจอทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลาก layer รูปรถยนต์นะคะ ให้มีความยาวขึ้นค่ะ คลิกเข้าไปที่ layer รูปรถนะคะ เสร็จแล้วไปที่เครื่องมือทางด้านซ้ายมือกุญแจค่ะ ตอนนี้กดไม่ได้นะคะ เราก็ขยับเลื่อนเฟรมให้เส้นไทม์ไลน์นั้นเข้ามาอยู่ใน รูปรถนิดหนึ่งค่ะ เข้ามาอยู่ใน นี้ก็ไปที่กุญแจแล้วกดบวกค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆขยับเลื่อนเฟรมนะคะ ให้เส้นไทม์ไลน์นั้นมาอยู่สุดแล้วก็ไปที่เครื่องมือกุญแจ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไปใช้นิ้วของเรานะคะ ลาก รถที่อยู่ในจอฝั่งซ้ายมือ อีกรอบนะคะ ไป ลากรถที่อยู่ในจอฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้ค่อยๆขับ ขยับ ค่อยๆขยับนะคะ หายเข้าไปในจอฝั่งทางด้านขวามือค่ะ นี่ก็จะเห็นนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ สังเกตเห็นว่ารถยนต์นะคะ มันจะ เรียกว่าจะอยู่ด้านหน้ารถ โรงเรียน เราก็จะใช้วิธีนะคะว่าคลิกไปที่ layer รถโรงเรียน เสร็จแล้วไปที่จุดสามจุดทางด้านซ้ายมือ แล้วคลิกมาไว้คำว่าหน้าสุดค่ะ นี้ก็จะเป็นรถ นะคะสวนกันแบบที่ไม่ได้มีการทับกันแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ จะไปคลิกไปนำรูปคนเดินเข้ามาเดินถนนนะคะ คลิกไปที่ layer ค่ะ ไปที่ media ไปที่คำว่าวิดีโอ ไปที่ทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วไปเลือกวิดีโอเด็กเดินนะคะ เมื่อได้วิดีโอเด็กเดินเข้ามานะคะ ก็คลิกไปที่คำว่า สังเกตนะคะว่ากรอบสีเหลืองนั้นจะยังขึ้นอยู่ที่วิดีโอเด็กเดินนะคะ คลิกที่ layer เด็กเดินไปที่ chroma key ค่ะ ไปคลิกเปิด สังเกตว่าพื้นหลังจะหายนะคะ เราจะให้เด็กเดิน อยู่ทางด้าน ซ้ายมือของเรานะคะ ก็ให้หายเข้าไปในจอค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ layer เด็กเดิน แล้วขยับไปที่เครื่องมือกุญแจทางด้านซ้ายมือ ขยับเฟรมให้ เส้นไทม์ไลน์สีแดงเข้ามาอยู่ในวิดีโอเด็กเดินนิดนึงค่ะ จากนั้นคลิกไปที่ layer ไปที่กุญแจ แล้วกดเครื่องหมายบวก เลื่อนขยับเฟรมให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นมาอยู่เกือบเกือบสุดของคลิปวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วเรานะคะ ใช้นิ้วเราจิ้ม จิ้มไปในจอแล้วก็ค่อยๆลากค่ะ ลากวิดีโอเด็กเดินอีกรอบนะคะ ไปค่อยๆลากเด็กเดินนะคะ ให้เดินไปตามริมฟุตบาทค่ะ แล้วก็หายเข้าไปในจอทางด้านขวามือ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ สังเกตเราสังเกตนะคะว่าเด็กจะเดินอยู่บนรถนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือคลิกเข้าไปที่ layer รูปรถยนต์ค่ะ ไปที่จุดสามจุดทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าหน้าสุดค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะซ้อนกันอีกนะคะ คลิกไปที่ layer รูป รถโรงเรียนค่ะ แล้วคลิกไปที่จุดสามจุด แล้วก็ไปที่คำว่าหน้าสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามี layer ที่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการคลิกไปที่ทีละ layer เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการ คลิกไปไว้หน้าสุดค่ะ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า layer รูปรถยนต์กับรถ โรงเรียนนั้นก็จะไม่ทับกันแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากบอกว่าเอ๊ะรถมันจะน่าจะต้องวิ่งเร็วกว่า เราก็ใช้วิธีการคลิกเข้าไปที่ layer รูปรถแล้วก็ขยับค่ะ เราจะขยับ layer รถนะคะ ให้ออกมาทีหลังคนเดินสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาวิ่งนะคะ รถวิ่งนั้นจะได้วิ่งเร็วกว่า แล้ว layer ที่เราลากให้ยาวของรถยนต์เราก็ปรับค่ะ ให้มีขนาดสั้นกว่าพื้นหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้เวลารถออกนะคะ มันจะเห็นถึงความเหลื่อมล้ำนะคะของการออก สังเกตว่ารถยนต์จะวิ่งเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ภาพรถยนต์นั้นกำลังจะวิ่งแซงเด็กไปนั่นเองนะคะ ก็หายเข้าไปในจอนะคะ ถ้าว่าเราว่าช้าเราก็อาจจะปรับเลื่อนเข้ามาอีกนิดหนึ่ง เหมือนกับว่ารถจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ครูอ่านขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ จะเอาปั่นจักรยานเข้ามาแทรกนะคะ ซึ่งคนปั่นจักรยานนั้นจะมีอยู่ในร้านค้าของแอป kinemaster อยู่แล้วนะคะ คลิกไปที่ Layer ไปที่ Media คลิกไปที่ Layer ไปที่คำว่า Overlay ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า คนแบบต่างๆนะคะ เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้นะคะ ในร้านค้าค่ะ ก็คลิกไปที่คนปั่นจักรยานนะคะ เสร็จแล้วอาจจะย่อนิดนึงค่ะ อาจจะย่อขยาย ย่อนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ไปคลิกที่ Layer Sticker นะคะ ลากให้มีความยาวขึ้นค่ะ ลากให้มีความยาว แล้วก็ลากให้มีความยาวเท่ากับพื้นหลังนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาคลิกที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็คลิกลากรูปคนปั่นจักรยานนะคะ ให้หายเข้าไปในจอฝั่งทางด้าน ฝั่งทางด้านขวามือของเราค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องมือกุญแจค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องมือทางด้านขวามือ ภาพเคลื่อนไหวคลิกเครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นนะคะ ขยับเฟรมนะคะ ให้เส้นไทม์ไลน์สีแดงนั้นไปอยู่เกือบสุดตัวสติกเกอร์สีแดงนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วเราจิ้มค่ะ ลากจักรยานของเรานะคะ ให้ออกมาลาก layer ให้หายเข้าไปในจอ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะคะสังเกตนะคะว่านิดนึงค่ะ เราจะเห็นว่าจักรยานกับรถโรงเรียนนั้นจะปั่นออกมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นครูอ่านขอให้รถโรงเรียนออกมาทีหลังค่ะ ก็จะคลิกไปที่ layer รูปรถโรงเรียนแล้วก็ลากถอยหลังออกมาก่อนนะคะ เพื่อให้รถโรงเรียนนั้นออกมาช้า แล้วก็จะถึงที่หมายเร็วกว่าจักรยาน ก็คลิกแล้วก็ไปลาก layer ของรูปรถโรงเรียนเข้ามาค่ะ เพราะว่าจะได้ดูเหมือนว่ารถนั้นวิ่งเร็วกว่าจักรยานที่ปั่นนะคะ เราสังเกตว่า รถนั้นก็วิ่งแซง ทั้ง จักรยานแล้วก็เด็กเดินแล้วนะคะ
และนี่ก็เป็นวิธีการทำ animation คนเดินบนท้องถนนแบบง่ายๆ ในโทรศัพท์มือถือด้วยแอป kinemaster นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูค่ะ ถ้าทำแล้วติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูอ่านจะเข้ามาตอบค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ